ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่วัดป่าภูก้อนนะคะอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็คือมาตาม map ได้เลยนะคะ ตอนนี้ปุ้ยก็มาทำตาม map นะคะ ก็คือง่ายมากแล้วก็มีที่จอดรถตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราจอดรถเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะขึ้นรถนะคะ เราจะมีรถสองแถวขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตามขึ้นไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ว่าระหว่างเข้าไปข้างบนเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็บรรยากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เรามาไหว้พระหลังปีใหม่กันนะคะ ทุกคน แล้วก็มากับข้าวปุ้นข้าวปั้นมากับยาย่ามากับอาโซมากับแม่เหมียวค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายเดี๋ยวตามขึ้นไปดูข้างบนนะ
ย ตามเขาไปดูข้างบน ตามขึ้นไปดูข้างบนใช่ไหมคะปั้น
ครับ
โอเค บรรยากาศนะคะ
ขึ้นรถอีกไหม
ร่มรื่นมาก วันนี้โชคดีมากเลย คืออากาศไม่ร้อนค่ะทุกคน
เราเหมารถเลย
ก็คือขึ้นมาแบบ ไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้โดยสารเต็มเขาก็ขึ้นมาบริการให้นะคะ
ผู้หญิง จะป่า นี่ไงทางนั้นเนี่ย
ทางก็ชันอยู่นะคะ แต่ว่าดีที่มีรถคอยบริการนะคะ
แม่ตะกี้ตะกี้สนิทละ
อืมเออ ศรัทธานะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ใช้เวลาขึ้นมาแค่ประมาณสามนาทีได้นะคะ ไม่นานมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะในส่วนของพระพุทธไสยญาติโลกนาถศาสดามันมหามุนีนะคะ ตรงนี้นะคะที่เราจะขึ้นไปวัดป่าภูก้อนนะคะ วันนี้บรรยากาศเต็มใจมากเลย คืออากาศไม่ร้อนนะคะ แล้วก็แบบตอนขึ้นมาระหว่างทางนี่คืออากาศเย็นมากนะคะ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนมีร้านค้า มีห้องน้ำบริการข้างบนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากเข้าห้องน้ำแล้วก็ตรงจุดจุดนี้ก็จะเป็นจุดรอรถเมล์นะคะ รอรถผู้รอรถที่ที่สำหรับกลับนะคะ เราจะขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ ไปดูความสวยงามของ เนี่ยนะคะ วัดป่าภูก้อนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคนที่แต่งกายไม่สุภาพนะคะ ก็จะมีแบบไหนบ้างนะคะ ก็จะมีกางเกงยีน ผู้ชายกางเกงได้ ถ้ากับผู้หญิงเนี่ย
ยีนขาดนะครับ
ก็จะต้องเป็นยีนขาดก็จะไม่สุภาพนะคะ ก็เป็นผ้าถุงนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะมีจุดบริการให้นะคะ อืม นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ผ้าถุงเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนไปขึ้นไปเถอะนะคะ ขออนุโมทนาทุกท่านที่มีกุศลเจตนาดีนะคะ ที่ทำมาได้ด้วยความเลื่อมใสเบิกบานเราจะมาไหว้พระอวยพรหลังปีใหม่กันนะคะ โอเค จะเปรียบขอถ่ายรูปเป็นภาพเคลื่อนไหวสารคดีวัดป่าภูก้อน
นี่ถอดรองเท้าบน
ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตนะคะ แต่สำหรับที่จะถ่ายไม่เหมาะสม ป้ายตรงนี้นะคะเขาบอกว่าห้ามถอดรองเท้าบริเวณนี้
ห้ามเป็นบอ
แต่ให้ถอดรองเท้าหน้าวิหาร ก็คือให้เอารองเท้าขึ้นไปถอดข้างบนนะคะ อันนี้จุดแรกนะคะที่เรา
อ่ะไปจับเลยค่ะ
เจอรีวิวกันนะคะ
ไป
ข้าวปุ้นขึ้นมา เก่งมากค่ะ ดูซิข้าวปุ้นจะขึ้นถึงไหนได้ ขึ้นได้แล้วเนี่ย ไปขึ้นวัดถ้ำเอราวัณได้แล้วเนี่ย ว้าว ถึงแล้วนะคะ โอ้โห นี่นะคะ
เก่งมากมาก ไปขึ้นบันได
พญานาคสวยมากเลยค่ะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะ
เก่ง จับไม่ต้องจับหรอกไปเลย
จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ บูชาผ้าไตรนะคะ ตามศรัทธาเลยนะคะ แล้วก็จะได้ผ้าไตรนะคะ เพื่อสำหรับไปบูชานะคะ ห้ามคุยโทรศัพท์ในวิหารด้วยนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปแล้วเราก็จะเวียนทั้งหมดสามรอบนะคะ เราก็จะเวียนพระรอบรอบโบสถ์สามรอบนะคะ
องค์นายก
ว้าว องค์พระสวยมากๆเลยค่ะ
อาทิเช่นพระสารีบุตรเถระอัครเบื้องขวาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเอตทัคคะด้าน
อืม เป็นบุญนะคะที่ได้มา
ผู้มีปัญญามาก
สักการะวันนี้นะคะ
หรือจะเป็นพระมหาสัตว์ผืนละสามร้อยนะครับสำหรับด้ามสัตว์ ส่วนพระไตรนะครับ ท่านสามารถบูชาได้ตามศรัทธา ทางวัดเราจะใช้พระไตรนะครับ สักการะองค์พระพุทธไสยาสน์ทางวัดเราจะไม่ใช้ดอกไม้ตามศรัทธานะครับสำหรับพระไตร
ไม่เจ็บไม่ไข้สุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กด
ก็ขออีอนุโมทนาบุญนะครับกับท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มาร่วมทำบุญ
อ่ะปั้นวางเหมือนแม่สิปั้นวางไว้เลยครับ
นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่เราจะถ่ายรูปกันนะคะ แต่ว่าแม่เราเอาแก้มใส่ตรงตรงหินนะ ความเย็นของลูกนี้กับแต่แต่ละลูกจะไม่เท่ากัน ลูกนั้นจะร้อน ลูกนี้จะเย็น
โอ้ลูกนี้เย็นมากเลย
ใช่ใช่ลูกนี้เย็น
ลูกนี้เย็นมากเลย
ค่ะ
โอ้เดี๋ยว
เย็นมาก
อันนี้เย็นมาก อันนั้นไม่เย็นเท่าไหร่
แต่อันนี้อันนี้ไม่เย็นแปลกมากเลย อันนี้ไม่เย็น
เย็น
เย็นใช่ โอ้ ลูกขาวๆจะเย็น อันนี้เย็นไหมมะเหมียว
อันนี้ไม่เย็นเลย อันนั้นเย็นอันนี้ไม่เย็น
เออทำไม คือถ้าเป็นหินที่เป็นเป็นเป็นแบบไม่ใช่อย่างเงี้ย
อันนี้เย็น
คือมันไม่เย็นเอาเลยอ่ะแบบ
แต่ส่วนนั้นไม่ได้แรงที่สอง
โอ้อันนี้เย็นมากเลยอ่ะ
ถามพูดว่าอันนี้ไม่เย็นอันนั้นเย็นอันนั้นไม่เย็น อันนี้ยิ่งไม่เย็นเลยนี่ร้อน
เออ เอ้ย อันนี้ร้อน
ไปลูกมา
อันนี้
อันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ถึงกับร้อน
อันนี้ก็ร้อน ก็คือหินที่เป็นเป็นสีขาวจะแบบเย็นมากๆเลยนะคะ
หินยังบุเนี่ยก็เอิญหินยัง
จับดูสิ
อืม จะมีทั้งสองฝั่งเลย
อุ้มได้ไหม
อู้อันนี้ฮ้อน
อุ้ม
ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
เออคนถ่ายรูปอยู่ตี เอาบ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยัง
โอ้
<laughs> ไปเดี๋ยวเรามาดูวิวด้านข้างนะคะ ก็จะมีภูเขาด้านข้างสวยงาม แล้วก็มีบันไดที่เป็นรูปพญานาคนะคะ อืม
โอ้อีกครั้งหนึ่ง
ทูเออพอแล้วให้น้องเลย
ครบแล้วครบแล้วให้น้องพูดไปตีค่ะ
ไป เอาพอถุงยาวๆกว่านี้หน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่จับไหมจับตรงนี้ค่ะ อ่ะอ่ะ
เจ็บเจ็บแล้วเพราะโดนมือ
เจ็บแล้วไปถูกโดนเนี่ยนี่นี่นี่ไม่เกี่ยวเอาไม้เอาไม้ค่ะ
เอาใหม่เมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่
เอาไม้แล้วเอาถือไม้ไม่เจ็บมามาญาติจับนี่ให้โอ้ย
เนี่ยเอาดูแท้ ปั้นระวังโดน
ว้าว
โอ้
อืม ได้
อ่ะโดนให้ตรงกลมๆเนี่ยนี่นี่อ่ะตรงนี้ตรงตรงนี้ อ่ะ เอาเอาไม่ใช่เขาใบเขาอ่ะ
มาอาทำมา
ตีมันคือมัวเนี่ย โอ้ นี่นี่ใส่ใส่ตรงปุ่มนี่ค่ะพูด
ตอนนี้เราก็มาเดินรอบโบสถ์นะคะ ดูบรรยากาศแล้วก็ชมวิวรอบๆวัดป่าภูก้อนตัวนี้นะคะ ก็จะมีภูเขานะคะ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้มีโอกาสเห็นภาพที่อยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไรอะจากโดรนนะคะ ก็ ทำสื่อหลายๆสื่อนะคะ ก็จะเห็นว่า บรรยากาศ ดีมากแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ วัดสวยอยู่ตรงกลางภูเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า วิวข้างทิวทัศน์ที่อยู่รอบๆจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเทือกเขาภูพนาง สปป.ลาว อำเภอสังคม หนองคาย วัดผาตากเสื้อหนองคาย เทือกเขาภูพาน น้ำตกยุงทอง อำเภอนา อำเภอนายูง แล้วก็วัดป่าภูก้อนนะคะ
เร็ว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  อ่าป้า อ่ามาทางนี้ปั้นมาฝั่งนี้ก่อนมาฝั่งนี้อ่าจับจับนี่ไงจ้าแม่อ่ะอ่ะดึง นี่ไง นี่ไง
ขยับทีนี้ขยับขยับมา
ไป พอไปเปลี่ยนเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนอ่ะ ปั้นเอานี้ อ่าปั้นอ่าไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อันนี้ เปลี่ยนได้แล้ว เปลี่ยนได้แล้ว
ไปเปลี่ยน อ่าดึงดึง ดึง อ่า
นี่ตัวแรกขอให้เจ้าแหละ
ทางลงก็จะเป็นจุดของท้าววิรุณ วิรุฬหกเทวราชนะคะท้าววิรุฬหกเทวราชที่ปกปักรักษาเทวสถานแห่งนี้นะคะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเทวราชค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูท้าวเวสสุวรรณเทวราชตรงนี้ใกล้ๆนะคะ นี่ ค่ะเป็น เทวราชเทวรูปที่น่าเกรงขามมากๆนะคะ ต่างของท้าววิรุฬหกเทวราชกับท้าวเวสสุวรรณเทวราชนะคะ เท่าที่ดูนี่ดูจากสายตาของท่านนะคะ จะเป็น ท้าววิรุฬหกเทวราชนี่จะสายตาจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ของท้าวเวสสุวรรณนะคะ เทวราชจะเป็นสายตาแบบเป็นดวงตาสีกลมสีเขียวนะคะ แล้วก็ลักษณะการถือ การถืออันนี้ก็ถือกระบองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถือแล้วก็มีการทำมือด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่มาจังหวัดอุดรธานีนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาแวะไหว้นะคะที่ถ้ำเอ้ยไม่ใช่ถ้ำที่วัดป่าภูก้อนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ มามาไหว้พระที่นี่นะคะทำบุญขอพรนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายปั้นบ๊ายบายด้วย ปั้นบ๊ายบายด้วยปั้นบ๊ายบายปุ้นก็บ๊ายบาย